บางอย่างครับ แต่ถ้าแต่ถ้ามันมันแบบว่ามันฟ้าวกระทันหันอีหลีกะอ่ะ
เอาไปได้ก็ได้
แบบใดก็ได้แบบนี้นะครับอาจารย์แต่ถ้าแต่ถ้าแบบว่า
คะแนนเฮ็ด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 เป็นและเฮ็ดงาม
แต่ถ้าต้องการแบบเร็วด่วนจริงๆก็คือเอาคนนี้ทำได้ก็คือต้องเออทำทำไปเลยแต่ถ้า
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็บ่ได้เอา
ขายก่อนตามบ้านเฮาเขากะสิแบบว่า ยกต้องยกอ้อยอคูตามภาษาบ้านเฮาแต่ว่าในความเชื่อของคนของคนแถวบ้านเฮาก็คือเชื่อว่าต้องมีสิ้นผืนแพรสิ้นผืนแพรนุงวากล้วย แล้วก็มีไข่มีมีไก่ มีเหล้าแล้วก็มีขันห้าแต่ไทยบ้านเฮาก็อาจจะบ่รู้ว่า ของทั้งหมดนี้ที่อยู่ในนี้น่ะ มันมีความหมายอย่างเป็นอย่างคือต้องมี ถ้าบ่มีเป็นอย่างถ้าถ้าบ่มีของพวกนี้ก็คือจะประกอบพิธีบายศรีไม่ได้ ก็จะรู้แค่นั้น แต่ว่ามันจะมีความหมายว่าขันห้านี่ไซมาเฮ็ดหยังคือเหล้าแบบนี้ เพิ่นสิเชื่อในทางผีเพิ่นสิฮ้องว่าม้า ประมาณนี้นะคะ เพิ่นสิฮ้องว่าม้า แล้วอันพวกกล้วยอันนี้กล้วยไก่แล้วก็ไข่จะเป็นเครื่องสังเวย เพราะว่าเฮานี่สิมาแบบฮ้องขวัญฮ้องขวัญมาซึ่งขวัญคนเฮากับบ่ฮู้นะแม่ว่าขวัญนะมันเป็นแนวใด เอ้าอันนี้บอกขวัญคือลมแบบนี้เฮากับบ่เห็นหั้นนะแม่กับขวัญได้ยินแต่ว่าขวัญเพิ่นมา เพิ่นก็คือคนเฮามาเพิ่นก็ต้องหิวแล้วเนาะเพิ่นแบบย่างมาบอกหรือว่าเพิ่นเหาะเหินเดินอากาศมาบอกแบบนี้ ตอนเวลาเพิ่นสู่ขวัญมันก็เออมาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยจักมาหรือบ่มาเฮาก็เออมาเด้อขวัญเอ้ยอะนะแต่เฮาก็มี
มีแต่คนนั่นแหละนางอยู่ขวัญบ่เห็น
แต่ แต่เฮาก็มีอ่าเครื่องคายเครื่องอันสังเวยเพื่อที่จะ
แต่ความเชื่อ
แบบ รองรับ แบบเหมือนกับว่าให้เพื่อนได้แบบกินอิ่ม กินแบบว่ามาแล้วเพื่อนก็โอ้สบายใจเนาะมีเครื่องข้าวของตอนหับเนาะมีทั้งสิ้นผืนมีทั้งแพรวาเตรียมเฮาตอนหับเนาะมาแล้วก็ให้คนเฮาน่ะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งแบบนี้คนที่สู่ขวัญนะครับ และอันนี้และอันนี้ก็จะเป็นบายศรีนะครับบายศรีตามบ้านเฮาปกติ เพิ่นก็จะอ่านิยมทำเป็นสามชั้น แต่ปกติจะมีสามชั้นเจ็ดชั้นเก้าชั้น
ต้องสี่สามเก้า
แม่ มันมันจะเปลืองตรงเกต
แล้วน้องๆไปยังไงกัน